ฝรั่ง
อย่าง
ไอ้เหี้ยฝรั่งตอบอีหยังไอ้เหี้ยคุณชอบผัดไทยไหมชาลี
ผัดไทยเค็ม
<laughs> มีชอบอะไรในประเทศไทยบ้างไหม
เออ
ทำไมคิดนานจังวะไอ้เหี้ย
ก็มีเออเที่ยวทะเลอ่ะ
โอ
เมื่อก่อ้นชอบไปมาก
ตอนแรกคิดว่าคนไทยเป็นคนแบบไหนอะ
เอาจากประสบการณ์ที่เจอเพื่อนที่โรงเรียนนะชอบเสือก
<laughs> ตอนเนี้ยคิดว่าคนไทยเป็นแบบไหนอะ
ขึ้นอยู่กับคนนะพวกนักเลงก็เหี้ยป้านาอาก็ดีแต่ถ้าเป็นคนอย่างมึงก็
ดี
หื่นกาม
อ้าวไอ้เหี้ย <laughs> อยากไปพัทยาไหม
อยากมึงพูดเนี่ยกูอยากไปแล้วเนี่ย
<laughs>
ไปดูมันมีอะไร
อ๋อ <laughs> นึกจะไปแบบกะรีอยู่นาย
ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่ฝรั่งแบบนั้นฝรั่งทุกคนเนี่ยอย่าไปเหมารวมว่าฝรั่งแบบโอ้มาไทยต้องเข้าพัทยาต้องแบบกะรีอยู่นาย
เออไม่ใช
ดูชาลีเป็นตัวอย่างชาลีนี่ก็โอ้กะรีสองคนขึ้นป้ายอ๋อไม่ใช่ไหม
่ ไม่ใช่ไม่ใช่เราหาที่อยู่ก่อนค่อยหากะลี
<laughs>
กีฬาในประเทศไทยกีฬาอะไรดังสุดวะ
ถ้าความคิดเห็นกูนะซึ่งไม่รู้จริงไหมน่าจะเป็นฟุตบอลคนไทยเราบ้าบอลจะตายคือแบบถ้าสามารถงอกอวัยวะได้เนี่ยฟุตบอลจะเป็นส่วนหนึ่งของร่างกาย
เออเปล่าหรอก
อยากจะบอกเรื่องของชาวต่างชาติให้คนไทยรู้บ้างไหม
ก็ถ้าเจอคนอังกฤษอย่าเดินไปถามเขาเป็นภาษาอังกฤษแปลกๆนะเรียนภาษาอังกฤษก่อนมึงค่อยมาถามทำตัว cocky อ่ะรู้จักไหม
อารมณ์ประมาณแบบว่าอย่าเพิ่งเห่อภาษาอังกฤษมันมีโอกาสผิดอยู่นะ
ถูกต้องแล้วครับ
นิวซีแลนด์นี่มีประเพณีประจำชาติเขาไหม
มีทั่วไปถ้ามึงดูรักบี้มึงก็น่าจะรู้หนึ่งอย่างนะรู้จักไหม All Black
คุ้นๆที่มันมี battle cry ก่อนเข้าสนาม
ใช่ฮาคะ
อย่าบอกนะนั่นคือภาษานิวซีแลนด์อ่ะ
ใช่มันเป็นลิขสิทธิ์ของเขาเลยนะ
มันแปลได้ไหมหรือว่ามันเป็นแค่ battle cry เฉยๆ
แปลได้แปลได้
เหรอแต่
มันจะเป็นคำพูดของเขา
อารมณ์ประมาณแบบน้ำหนึ่งใจเดียวกันรวมตันกระลกธงชาติสร้างความภาคภูมิใจในเอกราชเอาไม่ใช่
ไม่ใช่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 
<laughs>
นี่กูจำได้อันหนึ่งสุดเลยนะคือฮาบะคัวกะแปลว่าจงดูไว้ข้าเนี่ยแหละคือผู้ที่ดึงพระอาทิตย์
โอ้โหเฮียโคตรเท่ภูมิใจว่าประเทศมึงแม่งมีนักกีฬาเท่ขนาดนี้
ภูมิใจดิ
เฮ้ยภูมิใจว่ะชาติฉันคือความภาคภูมิใจของเอกราชเราจึงเคารพธงชาติ <laughs> ประเทศมึงมีเพลงชาติไหมชาลี
ไม่เคยได้ยิน
น่าจะไม่มีใช่ไหม
แต่ว่าน่าจะ แป๊บ
ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช <laughs> สมมตินะมึงกลับไปประเทศมึงได้แบบพ่อมึงมีงานคงที่อยู่ที่นู่นเลยมันเลือกได้เลยว่ามึงจะอยู่ที่นี่ต่อ
ไป
<laughs> เปล่าอย่าพูดจบเลย
ไป ไป
กูก็อยากไปเที่ยวเหมือนกันนะแต่กูขี้เกียจว่ะ
ไม่เคยออกจากบ้านไงมึงอะ
อ้าวเหี้ย
เล่นแต่เกมอยู่บ้าน
อ้าวไอ้ฝรั่งไอ้ฝรั่ง
อะไรครับไอ้ไทย
<laughs> You love Thai people Mr. Chow
รักครับ
โอ้ Do you love Thailand Thailand one fuck you Charlie
เอ้ยเอ้ยโย what the fuck เลย
<laughs> กูมีเรื่องจะเล่าให้ฟังเว้ย เรื่องมันมีอยู่ว่าเอ๊ะสักครู่นะแป๊บนึงมีคนในนั้นมา
โอ้ยเฮีย กำลังยื่นตาเข้าจอเลย
อ่ะเสร็จแล้วเสร็จแล้วคุยกันเสร็จแล้วคือกูอะมี Netflix ไว้อยู่แล้วเว้ยแล้วว่าวันนั้นอ่ะกูจะไปดูการ์ตูนเรื่องพ่อบ้านพอได้ยินว่ามันทำตอนต่อแล้วเราก็เลยเข้าไปดู Netflix พอกูกดเข้าไปดูเนี่ยกูเห็นว่ามีคนดูไปแล้ว3ตอนเว้ยทั้งที่กูไม่เคยดูมาก่อนแต่กูก็ไม่ได้คิดอะไรเพราะกูแชร์รหัสกับน้อง
อ่า
กูก็เลยไปถามน้อง
อ่า
เราดู Netflix ใช่ไหมเรื่องพ่อบ้านน่ะน้องกูตอบกลับมาว่าฮะตอนเขาตอบฮะเนี่ยคือกูเริ่มไม่สบายใจแล้ว
<laughs> ครับ
ไม่ได้แตะต้องเลยพี่ไม่ได้ดูเลยชิบหายแล้ว
อืม
แล้วกูคุยใน Facebook ในโคมมันสามารถแบ่งได้หลายหน้าใช่ปะกูเปิดหน้า Netflix ไว้อันหนึ่งแล้วก็เปิดหน้าเฟซไว้อันหนึ่งแล้วพอกูถามน้องกูในเฟซเสร็จอะกูก็เปลี่ยนไปหน้า Netflix และ Netflix เนี่ยเขาจะมีระบบโฆษณาเว้ยที่มันจะเปลี่ยนแบบแต่ละหน้าแต่ละหน้าว่ามีหนังอะไรบ้างอะในตอนที่กูเปิดเข้าไปใน
อ่า
Netflix อะแม่งแนะนำหนังเรื่องหนึ่งที่ชื่อว่ามีคนอยู่ในบ้าน
<laughs>
และไอ้ตอนที่กูดูอะมันไม่มีใครอยู่ในบ้านกูเว้ยเพราะทุกคนไปต่างจังหวัดกันหมดเลยไอ้เหี้ยผี Netflix เราจะรับรู้รสชาติของลิ้นเราได้ยังไง
แล้วก็ม้วนลิ้นก็ไปแตะ
แล้วมึงเคยรับรู้ลิ้นของตัวเองเหรอลิ้นรสชาติของลิ้นมึงเป็นยังไงอะถ้างั้นอะ มึงตอบกูอีคิวซังเอามึงเอาน้ำลายไปลูบหัวตัวเองเดี๋ยวนี้เลยอีคิวซัง
จืด
วันนี้ฉันรู้แล้วจะสร้างอะไรดีเฟิร์ฟ คิดถึงฟ้า คิดถึงฟ้า คิดถึงฟ้า
เกิดเหี้ยอะไรขึ้น
เอาเศร้าแม่งเลยอะเลิกตลกแล้วอะเศร้าดีกว่า
อ่า เออครับเนี่ย <laughs> อะตอมขึ้นอะตอม
ไม่ขำแล้วอะเศร้าดีกว่า
<laughs>